ยังคงสดชื่นกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับผลงานของผมครับทั้งหน้าช่องและในครอบครัวเทพบอล VP ที่เราให้กันทุกวัน ก่อนอื่นเลยนะครับทักทายสวัสดีนะครับ FC คอบอลสมาชิกในครอบครัวเทพบอล VP นะครับแล้วก็สมาชิกในสปอร์ตคลับสปอนเซอร์ใหญ่ของผมจานบาสเทพบอลทุกท่านทุกคนนะครับหน้าช่องเรายังคงสดชื่นครับผลงานในครอบครัวเทพบอลก็สดชื่นเสมอเลยนะครับแนวทางที่ผมให้ในทุกวันครับกับสมาชิกทุกท่านครับเอาหน้าช่องก่อนนะครับผมหยุดทำคลิปในช่องนี้มา2วันวันจันทร์วันอังคารไม่ได้ทำคลิปครับแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ผมให้แนวทางกับทุกท่านไปก็มา2หลุด1แยกเน้นเห็นผลกำไรกันอีกแล้วนะครับที่มาก็ตามนัดเลยอาร์เซนอลไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังและตามด้วยมิดทิลแลนด์มาตามนัดครับมีหลุดแค่มองบนคู่ลียงครับโดยรวมแล้วแยกเน้นเห็นผลกำไรครับส่วนแนวทางในครอบครัวเทพบอล VP ผมให้ทุกวันอยู่แล้วอย่างเมื่อวานนี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟวันอังคารนะครับค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ซุปเปอร์ VP ผมแตกอีกแล้วครับนะครับเรอัลมาดริดไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับหลายๆคนอาจจะไปทางด้านของเบนฟิก้าแต่เมื่อวานนี้ซุปเปอร์ VP ผมเลือกเรอัลมาดริดแล้วก็มาตามนั้นจริงๆบวกกับอีก1ตัว VP กาลาตาสรายแล้วก็บวกกับอีก1ชุดโครงการที่ให้ไปเต็มเครื่องกระเบื้องแตกจริงๆนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเป็นสมาชิกเดียวกันอยู่แล้วนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยครับส่วนท่านใดครับดูคลิปของผมอยู่ต้องการแนวทางฟุตบอลแบบนี้ในทุกๆวันนะครับเข้ามาได้เลยเชิญชวนทุกท่านครับครอบครัวเทพบอล VP เรายินดีต้อนรับกับทุกท่านเลยปัดขวาครับใต้โปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นได้เลยคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับมารับแนวทางดีๆไปพร้อมๆกันในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดครับฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปเราคัดให้ครบจบในที่เดียวเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายและตอนนี้เราดูแลสมาชิกกันมากกว่า50 กลุ่ม VIP ด้วยซ้ำไปนะครับมากจริงๆนะครับเรามีตัวตนจริงๆคือนะครับ1เลยเทพบอล VIP 5 กลุ่มเข้าไปแล้วสปอร์ตคลับใหญ่ของเราอีก30นะครับแล้วก็นะครับเป็นกลุ่มรันบอลสดอีก15 กลุ่มตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยตามนี้เลยฟินๆอิ่มๆจุกๆกันทุกวันเราดูแลสมาชิกอย่างจริงจังนะครับแล้วก็มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับไม่ใช่อิงนิยายฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ำคืนวันพุธนะครับที่18 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับค่ำคืนวันนี้ก็เป็นคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1เกมนะครับอีก1รอบนะครับในรอบเพย์ออฟอีก1วันนะครับก็เป็นคู่ใหญ่ๆนั้นเลยนะครับที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ตัวผมหยิบยกมาให้ครับสำหรับออเดิร์ฟ3ออเดิร์ฟหน้าช่องเหมือนเดิมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทางไหนวันนี้ผมเลือกมานะครับก็เป็นยูฟ่า2เกมแล้วก็พรีเมียร์ลีกคู่สำคัญอีก1เกมสำหรับหน้าช่อง3คู่นี้นะครับจะเลือกแนวทางไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกในค่ำคืนวันนี้นะครับเรามากันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟนะครับไปที่อาเซอร์ไบจานครับคาราบักจะเปิดบ้านต้อนรับกับเรื่องของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก่อนเกมทางฝั่งของต่างประเทศมองว่านิวคาสเซิลบุกนะครับได้เปรียบบังคับชนะขาด2ประตูเลยครับถึงจะยิ้มถึงจะเฮกันได้1ประตูหูแหว่ง2ประตูเฮเต็มแนวทางกระแสที่ผมอยากให้ไปคู่นี้ผมชอบที่ทีมจากอังกฤษอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมากกว่า นะครับถึงแม้คาราบักเล่นได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านดีครับแต่ผมมองด้วยเกรดฟุตบอลต่างๆแล้วนะครับคุณภาพเกมโดยรวมคุณภาพนักเตะโดยรวมแล้วยังไงนิวคาสเซิลดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับผ่านมาถึงเข้ารอบนี้ยังไงเน้นทั้งคู่อยู่แล้วน่าจะเปิดหน้าแลกกันมันผมไม่คิดว่านิวคาสเซิลจะมาเล่นรับและสวนกลับวันนี้ด้วยความที่เป็นทีมที่ใหญ่กว่ายังไงบุกเข้าใส่ครับคาราบักก็ต้องบุกเข้าใส่มันจะเปิดช่องว่างให้กับทั้ง2ทีมตัวผมมองว่าครับทีเด็ดทีขาดทางฝั่งของนิวคาสเซิลยังมีพอสมควรอยู่และผมคิดว่าน่าจะบุกชนะได้ครับมีแน่ๆ1ประตูลุ้นเม็ด2กินเต็มเท่านั้นสำหรับนิวคาสเซิลครับคู่แรกไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่ที่2นะครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเหมือนเดิมครับมากันที่ประเทศนอร์เวย์ครับโบโดกิมจะเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นเรื่องของอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับต่างประเทศมองว่าอินเตอร์มิลานบุกได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาก็เฮก็ยิ้มกันได้นะครับ1ประตูเฮ1มุม2ประตูเฮเต็มๆแนวทางและกระแสที่ผมอยากให้ไปคู่นี้นะครับผมอาจสวนใครหลายๆคนที่ผมชอบที่โบโดกิมมากกว่านะครับพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับและเป็นสนามหญ้าเทียมของพวกเขาด้วยนะครับแมนซิตี้เคยบุกมาเยือนแล้วยังโดนกลับไปเลยตัวผมมองว่าวันนี้นะครับเป็นบอล2เกมยังไงอินเตอร์มาเล่นแบบรัดกุมมากกว่าถึงแม้อินเตอร์จะบุกเข้าใส่ครับโบโดกิมใช้เกมรับและสวนกลับเอาผมคิดว่าทีเด็ดทีขาดด้านสนามของพวกเขาของอย่างโบโดกิมเนี่ยคิดว่าน่าจะมีทีเด็ดมากพอที่จะต้านกับทางด้านของอินเตอร์มิลานได้อินเตอร์มิลานนะครับตัวผู้เล่นดีกว่าก็จริงครับแต่มาเยือนผมคิดว่าไม่ง่ายวันนี้นะครับและบอล2เกมน่าไปเก็บในบ้านเอาและคิดว่าวันนี้อย่างน้อยๆครับโบโดกิมนะครับน่าจะไม่แพ้ให้กับทางด้านของอินเตอร์มิลานในบ้านตัวเองครับเต็มที่อ่ะผมให้เต็มที่เลยคือแพ้แค่1ประตูแต่ผมมองถึงมุมเสมอถึงมุมชนะของโบโดกิมได้ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคืนวันนี้ฉะนั้นครับคู่ที่2ไปที่โบโดกิม นะครับคู่ที่3ครับเรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะสำคัญอีกนัดหนึ่งเหมือนกันครับวูฟแฮมตันวันเดอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับกับเมนของอาร์เซนอลครับคู่นี้ก่อนเกมวูฟอันดับที่20ครับลังบวยของตารางครับส่วนอาร์เซนอลอันดับที่1จากฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้นะครับวันนี้ความได้เปรียบครับต่างประเทศยกอาร์เซนอลบุกได้เปรียบนะครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับแนวทางกระแสที่ผมอยากให้ไปนะครับวันนี้ผมชอบที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่านะครับถึงแม้วูฟแฮมตันได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาครับแต่ฟอร์มพวกเขาไม่ดีจริงๆครับมาเจอกับอาร์เซนอลต้องการแต้มจริงๆเพื่อหนีห่างทางด้านของแมนซิตี้ออกไปอีกนะครับนัดที่แล้วก็สะดุดมาด้วยสำหรับอาร์เซนอลผมคิดว่าแมตช์นี้นะครับตัวผู้เล่นตัวจริงลงกันครบแน่นอนและคิดว่าน่าจะบุกตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมและคิดว่ามีแน่ๆครับ1ประตูลุ้นเม็ด2กินเต็มสบายๆสำหรับอาร์เซนอลครับคู่นี้ไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ สรุปนะครับ3ออเดิร์ฟ3แนวทางหน้าช่องวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันเลยครับทางเรื่องแรกครับไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับผมคิดว่าบุกเอาชนะทางด้านของคาราบักได้อย่างน้อย2ประตูครับในเกมนี้นะครับคู่ที่2ไปที่โบโดกิมครับผมคิดว่าเปิดบ้านอย่างน้อยจะไม่แพ้กับทางด้านของอินเตอร์มิลานอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่ที่3ครับไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับผมคิดว่าบุกเอาชนะทางฝั่งของวูดแฮมตันวันเดอร์ได้อย่างน้อย2ประตูครับ3ทางเลือกนี้3แนวทางนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันนะครับสุดท้ายผมฝากไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้กับ FC หน้าช่องในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามี ความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เปิดคลิปมาทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วโซ่ตัวเหล่งทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับฝากกันไว้และฝากไว้สุดท้ายเลยครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องย้ำเสมอว่าหน้าช่องเป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มมาเอาของจริงในครอบครัวเทพบอลได้เลยครับแม่นยำมากๆครับซุปเปอร์ VP ตัวเน้นการันตีที่สุดของผมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ผ่านมาแล้ว17 คืนด้วยกันในโลกของฟุตบอลครับผมบวกไปแล้ว14 คืนหลุดเพียงแค่3นะครับยังไงมีผลกำไรทุกคนอย่างแน่นอนถ้าเป็นสมาชิกเดียวกันก็เชิญทุกท่านครับมาเอาแนวทางฟุตบอลดีๆมากกว่าหน้าช่องได้เลยครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในโลกของฟุตบอลนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ